ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอ สาระดีๆให้พวกคุณต่อไปนะครับผมขอบพระคุณมากสวัสดีครับรับชมวิดีโอได้เลย ก็สวัสดีวันนี้มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ก็ เรียบร้อยกันไปครับผมน้ำแตก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสายไหนนะครับผมน่าจะเป็นสาย body ที่ไหนสักที่เนี่ยข้างใต้แหละเพราะว่า พวกยกพวกอะไรมันยกไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับผมก็รั่วเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า กำลังเสยหินอยู่เลยครับผม กำลังเสยกันอยู่ <laughs> เสยหินกันอยู่ไตมุงกีเลยเนี่ยคือแบบมันยกมุงกีมาไม่ได้ดีคือแบบ คือกั้นใจยกมาคือกั้นใจยกให้มันขึ้นหน่อยนึงแล้วก็แบบ ให้มันนี่เลยเอาอ่ะ โอ้โหแม่งอย่างเยอะ นะครับผม คือแบบ อาการแตกน่าจะเป็น body หลักหรือเปล่า เดี๋ยวช่างมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสายไหนแตกกันแน่ นะครับผมโอ้โหรั่วอย่างแรงฝุ่นเต็มพื้นเลยครับ ตอนนี้ก็ <laughs> อัปเดตเล็กๆน้อยๆโอ้โหขับคันไหนพังคันนั้นจริงๆวันนี้ <laughs> โอ้โห จะบ้ากันละมัง อืม ก็นะครับ ข้อปฏิบัติ ในการวัดสายแตกแล้วนะ สมมุติว่าเป็นชุดบังคับยก นะครับผม ท่านต้องทิ้งงานทันทีเลยเพราะว่า มันจะมันเหมือนน้ำรั่วเสียงมันยางแตกอะ โฟดเวลาดึง control อะโฟด ลองดึงแค่สองครั้งพอครับโฟด ถ้าดึงครั้งหนึ่งโฟดครั้งที่สองโฟดพอครับเลิก หยุดทุกอย่างครับ รีบวิ่งรีบวิ่งมาเข้าอู่เลยทันทีนะครับผมเพราะว่าพวกเนี้ย เราดึง control แค่ครั้งเดียวน้ำมันออกเกือบเกือบห้าสิบลิตร <laughs> นะครับอย่างที่ท่านเห็นไปเมื่อกี้ก็คือน้ำมันเต็มพื้นเลยคือนองเลยนะนะคือคือผมยกยก control เพื่อที่จะ ให้ปุกกี้มันคว่ำลงแค่นั้นเองนะ เออแต่คือยกเกือบไม่ขึ้นแล้วคือผมจะต้องใช้ตักอ่ะ ใช้ปากปลายปุกกี้ กดลง เพื่อช่วยให้มันขึ้น คือมันจะได้ช่างเนี่ยจะได้ซ่อมง่ายนะครับการจอดอะไรอย่างเงี้ยคือช่างเนี่ยเขาจะได้ซ่อมง่าย กันนะครับแบบเนี้ยนะ นะครับก็ฝากกันไว้ ปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมากครับจอด จะรู้ได้ไงว่าสายแตกนะครับผมเราเราคนขับอย่างเราเราจะรู้กันอยู่แล้วเนาะคนขับอย่างเราก็อันนี้แบ่งปันประสบการณ์ให้คนมือใหม่น้องน้องรุ่นน้องๆ รุ่นพี่ๆมือใหม่ครับผม ว่ายังไง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ อย่าไปฝืนมันนะครับ ถ้าฝืนคือท่านยก control ครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นรถเล็กเนี่ยน้ำมันออกทีละห้าสิบลิตรสามสิบลิตร แต่ถ้าเป็นรถใหญ่อย่างเงี้ยล่อไปหกสิบลิตรเจ็ดสิบลิตรนู่นแหละครับคือเต็มพื้นเลยครับน้ำมันอ่ะคือแบบท่านไม่ต้องไปอะไรนักหนาครับ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคือประสบการณ์บอกว่าเออสายแตกเว้ยหยุดเลย คือท่านคิดดูคือแบบน้ำมันรั่วเยอะไม่เยอะคือแบบ ฝุ่นขึ้นเต็มพื้นเลยอะรั่วลงพื้นแล้ว ขึ้นเต็มพื้นเลย นะ ก็ก็ฝากกันไว้นะครับผมทีนี้ก็รอช่างอย่างเดียวนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก นะครับผมสายแตกสายอะไรเนี่ยมันเป็นตามอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับผม สี่ห้าปีสายก็จะเริ่มแตกเริ่มอะไรมันก็ปกติของมันว่าสายมันต้องลดรับแรงดันสูงตลอดใช่ไหมล่ะครับ ยิ่งเป็นสายเมนยิ่งยิ่งแล้วเลย <laughs> โอเคนะครับผมสวัสดีครับ